ตะเว็นตกดินเฮาก็หาแนวมาถอนครับผม คนใช้แรงงานคือเฮา คนหาเช้ากินค่ำ คนอีสานพลัดถิ่นครับผม มื้อนี้ได้เป็นเมนูต้มซั่วไก่บ้านครับผม หรือว่าซั่วไก่บ้านนั่นเองครับ นี่ครับ ได้ไก่บ้านมาเคิ่งโตครับผม ได้มาจากตลาด ไซส์ประมาณ 8-7 ขีดนะครับ ไซส์นี้ เคิ่งโลก็สิประมาณ 4 ขีดนี่ครับผม 90 บาท เฮาสิมาเฮ็ดซั่วไก่ให้เบิ่งครับผม เทคนิคการเฮ็ดซั่วไก่ เฮาสิเอาไปต้มน้ำก่อนครับผม ต้มทั้งโตเลยครับผม น้ำต้มเฮาก็มีดับคาวด้วยตะไคร้ ใบมะกรูด เกลือ แล้วเฮาก็สิมาเตรียมเครื่องครับผม เป็นเครื่องซั่วเฮา หอมแดงซอย พริกสดซอย พริกสดนี่แนะนำให้ใช้เป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับผม หรือพริกเครือเฮาก็ได้ครับผม แล้วก็จะมีตะไคร้ซอยนะครับผม ซอยบางๆ ใบมะกรูดซอยครับผม เมนูนี่ก็สิเป็นเมนูคือจั่งลาบนี่ครับ แต่บ่แม่นลาบ สิเป็นต้มก็บ่แม่นต้มครับ แต่ว่าเขาเอิ้นซั่วไก่ครับผม นี่ครับ มีสะระแหน่ ต้นหอมผักชีครับผม ซอยเตรียมไว้ครับผม บักนาว มื้อนี้ขาดแต่ผักแพวนะครับ ลืมซื้อผักแพวมานะครับผม เอกลักษณ์ซั่วไก่ก็ต้องใส่ผักแพวนะครับ แต่ว่าเฮาบ่มีก็บ่เป็นหยังครับผม นี่ครับ ต้มไก่เฮาก็ต้มไว้ประมาณ 30 นาทีครับผม นี่ครับ เปื่อยได้ที่เลยครับ เป็นไก่อ่อนนะครับ มันก็เปื่อยง่ายอยู่ครับผม ถ้าผู้ใดเป็นไก่แก่ก็ต้มโดนกว่านี้ครับผม นี่ครับ เฮามาฉีกครับ สูตรนี้สิฉีกเอาแต่เนื้อมันครับ กระดูกก็สิเอาออกครับผม ฉีกเป็นชิ้นเป็นชิ้นตามใจชอบเลยครับ ฉีกหนังฉีกเนื้อออกครับผม นี่หน้าตาฉีกแล้วก็สิประมาณนี้ครับผม เครื่องในเฮาก็เอาไปซอยครับผม น้ำต้มที่เฮาต้มไก่ทีแรกก็เอามาเทใส่ครับผม เฮาสิปรุงน้ำซั่วเฮาเลย เริ่มด้วยน้ำมะนาวครับผม ชูรส พริกป่น น้ำปลาร้า คนอีสานบ้านเฮาก็สิขาดบ่ได้ครับ น้ำปลาร้า น้ำปลา ข้าวคั่วครับผม เตรียมเครื่องซอยเฮาลงไปครับ ตะไคร้ ใบมะกรูด สะระแหน่ พริกสด หอมแดง ต้นหอมผักชีครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากัน โคเลโคเลให้เข้ากันเลยครับผม นี่ครับ นี่แหละครับ ซั่วไก่ ขาดแต่ผักแพวยังว่าครับผม บ่เป็นหยังครับ ได้คือกันครับผม นี่ครับ หน้าตามันสิเป็นน้ำขลุกขลิกแหน่จักหน่อยครับผม ซั่วไก่ ซั่วไก่ฉีก พร้อมเสิร์ฟคือเก่าครับผม เมนูนี้ก็แซ่บเบิดเมืองคือเก่าครับผม